เพราะว่าจริงๆอาจจะต้องมีหลายหลายกลุ่มที่เป็นชาวซีเรียที่อยู่ในทุกๆจุดของประเทศตุรกีในทุกๆพื้นที่นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ได้พูดคุยกันนะคะ คราวนี้เรามาดูเมื่อกี้จริงๆอาจารย์บุ๋มพูดไปแล้วนะคะว่า สำหรับผู้ย้ายถิ่นโดยไม่เต็มใจที่เรียกว่าผู้ลี้ภัยเนี่ยคือหมายถึงใครจะไม่ขอพูดซ้ำนะคะก็คือจริงๆก็คืออาจจะเป็นคนที่อยู่นอกประเทศที่ตัวเองมีสัญชาติอยู่นะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือผู้พลัดถิ่น ผู้พลัดถิ่นเนี่ยประเทศไทยเรา มีศูนย์ที่รับผู้พลัดถิ่นมานะคะที่แม่หละ จังหวัดตากแม่ฮ่องสอนอ่าแม่สอดนะคะ ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเมียนมานะคะ ซึ่งผู้พลัดถิ่นก็จะมีสองแบบก็คือพลัดถิ่นภายในประเทศกับระหว่างประเทศซึ่งพลัดถิ่นระหว่างประเทศก็คือผู้พลัดถิ่นข้ามชาติที่จะรอพิจารณาส่งไปยังประเทศที่สามต่อไปนะคะตรงนี้ตามสายของนักประชากรศาสตร์ที่ต้องให้นิยามนะคะซึ่งตัวเองก็จะต้องติดในเรื่องว่าคนฟังไม่รู้รู้หรือเปล่าแต่ว่าเราจะต้องให้ concept เขาก่อนนะคะ อันนี้ก็เลยมาดูในเรื่องของ ผู้ลี้ภัยนะคะเมื่อกี้ตัวเลขที่บอกว่าลงทะเบียนจาก ยู เอ็น เอช ซี อาร์ หรือหน่วยงานผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติพบว่ามีแค่สี่ล้านคนแต่จริงๆตัวเลขที่พบจริงๆคือหกสิบล้านคน คราวนี้ย้อนกลับมาใหม่ว่าประเทศไทย ประชากรในประเทศไทยมีทั้งหมดกี่คนเรารู้หรือเปล่าณปัจจุบัน เท่าไหร่นะคะ เจ็ดสิบกว่าล้านอ่ะ ใครรู้บ้าง ในปีสองพันคริสตศักราชสองพันหรือว่าพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเรามี record สถิติว่าประชากรในประเทศไทยครบหกสิบล้านคน สองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะณปัจจุบัน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คิดว่าณขณะนั้นจะเพิ่มมากี่ กี่คนทางนี้บอกว่าเจ็ดสิบล้านคนซึ่งจริงตัวเลขที่ถูกต้องณปัจจุบันเนี่ยเรามีไม่เกินหกสิบหกล้านคนมีประมาณหกสิบห้าล้านคนคิดดูว่าประชากรในประเทศไทยประมาณหกสิบห้าล้านคนซึ่งเป็นตัวเลขที่ เพิ่มขึ้นน้อยมากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะแต่หกสิบล้านคนที่อยู่ในลักษณะของผู้ลี้ภัย เทียบเท่ากับประชากรในประเทศไทยเลยนะคะแล้วเขาจะไปอยู่ไหนกันบ้าง แล้วเขาคือใครบ้างนะคะลองมาดูนะคะว่าตรงนี้จะเป็นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า จนถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะตัวเลขจะเห็นว่า ปี หนึ่งสาม กับ หนึ่งสี่ แล้วก็ หนึ่งสอง นะคะจะก้าวกระโดดมากเลยในลักษณะนี้นะคะเออ ลองดูว่าผู้ลี้ภัยมีใครบ้างนะคะ อันดับแรกเลยซีเรียตามที่เป็นข่าวอยู่มีถึง สิบเอ็ด ล้านคนนะคะแอฟกานิสถาน สองจุดเจ็ด ล้านคนโซมาเลีย หนึ่งจุดหนึ่ง ซูดาน ศูนย์จุดเจ็ด ซูดานใต้ ศูนย์จุดหก คองโกพม่าแล้วก็แอฟริกากลางอิรักหรือว่าเอริเทรียนะคะซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่พบว่ามีแค่ สองสาม สาเหตุเท่านั้นเอง คิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดการลี้ภัย สงคราม สงครามจากอะไร เกือบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสงครามกลางเมืองนะคะ ในเรื่องของความขัดแย้งภายในประเทศเอง แล้วก็อีกที่เหลือนี่ก็จะเป็นเรื่องของลี้ภัยทางการเมืองนะคะ แล้วก็เรื่องของเหตุอื่นๆที่ไม่ไม่อาจจะสามารถที่จะระบุได้นะคะ นี่คือตัวเลขตอนนี้นะคะ ก่อนหน้านี้อัฟกานิสถานเนี่ยเป็นประเทศที่มีผู้ลี้ภัยสูงที่สุดก่อนซีเรียนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราย้อนกลับมา คือพอสนใจซีเรียแล้วก็เลยอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้เคยมีไหมประเทศที่มีผู้ลี้ภัยมากกว่าซีเรียก็เลยพบว่าเป็นอัฟกานิสถาน ซึ่งเชื่อไหมว่าพอไปดูภาพต่างๆที่ย้อนหลังมา ปัจจุบันนี้อัฟกานิสถานเนี่ยแทนที่ว่าจะพัฒนามากขึ้นสูงขึ้นดีขึ้นความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ดีขึ้น กลายเป็นว่าตกต่ำลงจาก ห้าสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งเขามีเรื่องของอุตสาหกรรม มีเรื่องของเศรษฐกิจ มีเรื่องของสภาพชีวิตความเป็นอยู่ แต่ปัจจุบันนี้อัฟกานิสถานอยู่อย่างยากลำบากมาก แล้วก็ตอนที่เรียนปริญญาเอกที่มหิดลน่ะนะคะ มีเพื่อนจากอัฟกานิสถาน ซึ่งก็มีเชื้อสายเป็นลูกของลูกหลานของชนชั้นนำของอัฟกานิสถาน เขามาอยู่แล้วก็ปรากฏว่าเขามีแต่ปัญหา คือเข้าห้องน้ำใช้สายฉีดน้ำไม่เป็น ชักโครกพังเสียแตก ก็เลยคุยกันว่าเป็นเพราะอะไร คือเราไม่เราอยากรู้ว่าทำไมถึงมีการใช้ชีวิตแบบนี้ เขาบอกว่าเขาไม่เคยใช้ ซึ่งถ้าเกิดว่านับไปย้อนหลัง อัฟกานิสถานเนี่ยเคยเจริญรุ่งเรืองมาก ทำไมปัจจุบันนี้เขาถึงได้ล้าหลังลง ก็เลยเป็นประเด็นข้อคิดว่าอ่าต่อไปซีเรีย โซมาเลีย ซูดาน จะมีแนวคิดที่ว่ายิ่งเจริญประเทศต่างๆยิ่งเจริญมากขึ้น หรือว่าประเทศจำนวนปีคริสตศักราชที่เพิ่มสูงขึ้น กลายเป็นว่าคนยิ่งอยู่ล้าล้าหลัง หรือว่าด้อยพัฒนาลงเรื่อยๆอย่างไร แล้วก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรนะคะ นี่คือประเทศที่มีจำนวนผู้ขอลี้ภัยเข้ามานะคะ มีเยอรมัน อเมริกา ฝรั่งเศส สวีเดน ตุรกี อิตาลี ซึ่งอันนี้ไม่ได้จัดลำดับ เพราะว่ามีเรื่องของแรงที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ แต่ว่าจากสถิติที่พบว่าสถานการณ์แล้วก็สัดส่วนการเพิ่มขึ้นของผู้พลัดถิ่นในแต่ละทวีปพบว่ายุโรปสูงที่สุดประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้าน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตะวันออกกลาง อัฟริกาเหนือประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็แถบตอนใต้ของทะเลทรายซาฮาราในแอฟริกาสูงถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอเชีย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อเมริกา สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าอเมริกาทั้งๆที่ว่าเราคิดว่าน่าจะเป็นทวีปที่มีพัฒนาแล้ว น่าจะไปสู่มีการผู้ลี้ภัยเข้าไปสู่เยอะ กลายเป็นว่าไม่ใช่ กลายเป็นว่าเขามักจะมองในเรื่องของทรัพยากรทางธรรมชาติ ก็เลยแล้วก็มองในเรื่องของการอำนวยความสะดวก แล้วก็การช่วยเหลือนะคะ เลยมุ่งไปสู่ของยุโรป แล้วก็เอเชีย แล้วก็ซาฮาราในแอฟริกานะคะ ตรงนี้สำหรับประเทศที่รับผู้ลี้ภัยนะคะ ตรงนี้อาจารย์หมูพูดไปแล้วว่ามีของตุรกีประมาณ สองล้านนะคะ มีปากีสถาน เลบานอน อิหร่าน เอธิโอเปีย จอร์แดน เคนยา ชาด อูกันดา จีน ซึ่งตอนตอนแรกพอเห็นคำว่าชาติสะกด ซี เอช เอ ดี เนี่ย งงมากไม่เคยเห็นประเทศนี้มาก่อนนะคะ ไม่เคยเจอเข้าไปดู อ๋อ ประเทศนี้อยู่ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่าประเทศที่รับผู้ลี้ภัยเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นประเทศที่เศรษฐกิจดีมาก หรือว่าตัวเองเจริญมากจนที่จะสามารถที่จะรองรับผู้ลี้ภัยได้ อย่างที่ผ่านมาเราเคยมีข่าวว่าประเทศไทยมีปัญหากับตุรกีนะคะ เคยได้ยินข่าวใช่ไหมว่าส่งคนที่ลี้ภัยมาแล้วก็ไปอยู่ในประเทศจีน กลายเป็นว่าก็กลายเป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันว่าจริงๆแล้วประเทศที่รับผู้ลี้ภัยเข้ามาเนี่ยเขามีอะไรหรือเปล่าที่จะไปต่อหรือว่าจริงๆรับไว้เพราะต้องการที่จะให้ความช่วยเหลือจริงๆนะคะ ในประเด็นนี้จะไม่ขอพูดถึงนะคะ เพราะถือว่าเรายังไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะคะ เรามาดูว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดการลี้ภัยหรือว่าย้ายย้ายถิ่นข้ามชาตินะคะ อันดับแรกเลยเป็นเรื่องของเศรษฐกิจความยากจนนะคะ ความด้อยโอกาส ความไม่เท่าเทียมกันทางด้านเศรษฐกิจโลกาภิวัตน์ เหล่านี้เป็นเหตุผลแรกที่คนคิดว่าพอจะย้ายถิ่นจะต้องมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ อันที่สองเรื่องของสังคม คนผู้หญิงมีบทบาทมากขึ้น มีเรื่องของเฟมินิสต์ มีเรื่องของ human rights ความเท่าเทียมกันนะคะ อาจจะมองในทิศทางของเครือข่ายสร้างสัมพันธ์ทางสังคมในลักษณะนี้นะคะ และอีกอันนึงเรื่องของปัจจัยทางด้านสถาบันนะคะ ที่จะมีผลต่อการย้ายถิ่น แล้วก็ที่ปัจจุบันนี้มีแนวโน้มสูงขึ้นมากเลย จากผู้ลี้ภัยหรือว่าผู้พลัดถิ่นที่พบก็คือเรื่องของความมั่นคงทางการเมืองนะคะ เนื่องจากว่าการขาดสถานภาพความเป็นพลเมือง โอกาสในการโอนสัญชาติเป็นพลเมืองของประเทศปลายทาง แล้วก็ความไม่สงบภายในประเทศสงครามกลางเมือง รวมถึงปัจจัยอื่นๆก็คือความมั่นคงทางด้านการเมืองเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ส่งผลให้มีเรื่องของการย้ายถิ่นเรื่องของการที่ต้องการที่จะไปสู่ประเทศปลายทางนะคะ ออกจากประเทศต้นทาง คราวนี้เมื่อกี้พูดถึงซีเรียไปแล้วก็เลยอยากให้ดูแผนที่นะคะ ลองดูว่าทำไมซีเรียถึงไปตุรกีเยอะสุด ทำไมมีมาอิรักด้วยมาจอร์แดนด้วยมาอิหร่านด้วย เพราะจริงๆก็คือเป็นเรื่องของพื้นที่พรมแดนที่ติดกัน แล้วก็คิดว่าสามารถที่จะข้ามก้าวผ่านไปในพื้นที่เหล่านี้ได้นะคะ สำหรับในเรื่องของความขัดแย้งในซีเรียนะคะ เรามาดูว่าส่งผลให้คนในซีเรียนะคะ ถึง สองแสนสองหมื่น คนถูกสังหาร นี่เป็นตัวเลขที่ record ไว้นะคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดหก ล้านคนกลายเป็นผู้พลัดถิ่นฐาน เจ็ดจุดหก หลบซ่อนอยู่ เสี่ยงภัยอยู่ในซีเรีย พวกนี้ยังไม่ได้ออกมานะคะ แล้วก็ สี่ ล้านกว่าคนตรงนี้เป็นผู้ลี้ภัยในต่างประเทศ ซึ่งเป็นตัวเลขที่อาจารย์หญิงได้ให้ไปแล้วว่าได้ถูก record ใน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะคะ ก็เลยถามว่าตอนนี้ผู้ลี้ภัยชาวซีเรีย สี่ ล้านคนตอนนี้อยู่ที่ไหนนะคะ พบว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พำนักอยู่ใน ห้า ประเทศนะคะ ก็มีตุรกี เลบานอน จอร์แดน อิรัก แล้วก็อียิปต์นะคะ ในตรงนี้เลยนะคะ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศอื่นๆ ยังไม่สามารถที่จะระบุได้ชัดเจนนะคะ ประชาคมโลกช่วยเหลืออะไรบ้าง ตอนนี้สำคัญที่สุดก็คือช่วยในเรื่องของจัดสรรที่พักให้ผู้ลี้ภัยนะคะ ที่ตกอยู่ในความเสี่ยงสูง รอวันหรือว่าให้โอกาสที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างประเทศนะคะ เขาบอกว่าในช่วงที่เกิดหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ครั้งนี้เนี่ยมันร้ายแรงยิ่งกว่าสงครามโลกครั้งที่สองอีกนะคะ เขาบอกว่าเป็นสงครามยิ่งกว่าสงครามเย็น ยิ่งกว่าสงครามเลือดเย็นอีกนะคะ เพราะว่าจะหาผู้รับผิดชอบ ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ หรือว่าจะให้อำนวยความสะดวกกับผู้ลี้ภัยได้อย่างไรนะคะ เรามาดูว่าผู้ลี้ภัยที่ตกอยู่ในความเสี่ยงสูงได้รับความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนมีใครบ้าง ก็คือผู้ที่รอดชีวิตจากการถูกทรมานนะคะ ผู้ป่วยร้ายแรงทุพพลภาพ เด็กและวัยรุ่นที่อยู่โดยลำพัง ผู้ถูกข่มเหงด้วยเหตุผลด้านรสนิยมทางเพศหรือเพศสภาวะนะคะ ผู้หญิงและเด็กที่อยู่ในความเสี่ยง เชื่อไหมว่าจำนวนผู้ลี้ภัยนะคะ ตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ลี้ภัย หกสิบ ล้านคนเนี่ยค่ะ เป็นเด็กกับผู้หญิงนะคะ ซึ่งเป็นสัดส่วนที่สูงมาก ซึ่งเด็กผู้หญิงโอกาสที่จะต่อสู้หรือว่าโอกาสของการเผชิญกับความเสี่ยงภัยเนี่ยมันย่อมสูงมากกว่านะคะ ถามว่าจำนวนผู้ลี้ภัยจำนวนเท่าไหร่ที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ บอกจริงๆผู้ลี้ภัยชาวซีเรียที่ตกอยู่ในความเสี่ยงสูงเนี่ยมีถึง สี่แสน คนที่ตอนนี้ต้องการที่พักที่ไม่มีที่พักนะคะ และตอนนี้โลกได้ช่วยเหลืออะไรไปแล้วบ้างนะคะ ก็บอกว่าส่งไปยังประเทศต่างๆ เยอรมนี แคนาดา บราซิล ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ อังกฤษ สเปน ญี่ปุ่นนะคะ แต่คำถามก็คือว่าประเทศที่รับเนี่ยเขาจะให้สิทธิ์ความเป็นมนุษยชนได้มากน้อยแค่ไหน เพราะเขายังมีคนในประเทศของเขาที่ต้องดูแลอยู่นะคะ ก็เลยอยากให้ดูความรุ่งเรืองหรือว่าอดีตของซีเรียนะคะ ไม่นาน ห้า ปีย้อนหลังนี่เองนะคะ ว่าเขาอยู่กันยังไงนะคะ นี่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีตนะคะและซีเรียในปัจจุบันเป็นยังไงนะคะ นี่ภาพเด็กผู้หญิงกับพ่อซึ่งอยู่ในรถกำลังเดินทางไปซึ่งไม่รู้ว่าไปไหนเหมือนกัน ภาพนี้โหดร้ายมาก เด็กประมาณสามขวบกว่าๆได้รับในระหว่างที่เดินทางนะคะ ซึ่งเป้าหมายในการที่เรามาพูดเราไม่ได้พูดเพื่อที่จะเรียกร้องหรือว่าขอความช่วยเหลือ แต่ตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของการที่พูดถึงเป้าหมายของการพัฒนาแห่งศตวรรษ Millennium Development Goal ซึ่งมีเป้าหมายตั้งแต่ที่เขาประชุมในประเทศว่าจะต้องมีการพัฒนาให้ประชากรของโลกเนี่ยได้รับการพัฒนาให้เท่าให้เรียบร้อยหรือว่าให้ทุกคนได้รับการอยู่ดีกินดีให้ให้ให้พร้อมหน้าหรือว่าเท่าเทียมกันในปี สองพันสิบห้า ซึ่งกลายเป็นว่าพอ สองพันสิบห้า เราคาดหวังว่าประชากรบนโลกนี้จะอยู่กันอย่างสันติแล้วก็ อยู่รอดปลอดภัยอยู่มั่นคง กลายเป็นว่ามาประสบกับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เรามาดูว่าเป้าหมายการพัฒนาแห่งศตวรรษนะคะ เอ็ม ดี จี Millennium Development Goal เนี่ย มองอะไรบ้าง หนึ่งก็คือขจัดความยากจนความหิวโหยนะคะ สอง ให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาอย่างน้อยประถมศึกษานะคะ สาม ส่งเสริมบทบาทสตรีและก็ความเท่าเทียมทางเพศนะคะ ลดการตายของเด็กนะคะ พัฒนาสุขภาพสตรีมีครรภ์ ต่อสู้โรคเอดส์ มาลาเรีย โรคสำคัญอื่นๆนะคะ รักษาและจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะคะ ส่งเสริมเป็นหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาในประชาคมโลก ดังนั้นเราไม่ได้อยู่ประเทศใดประเทศหนึ่งแล้ว เราอยู่กันอย่างแบบบูรณาการ หรือว่าเราอยู่กันอย่างเป็นสหประเทศเพื่อที่ต้องช่วยเหลือกันเป็นหุ้นส่วนซึ่งกันและกันนะคะ ทั้งนี้ก็คือเพื่อตอบโจทย์ที่ว่าประเทศควรจะอยู่ หรือว่าประชากรควรจะได้รับความมั่นคงของมนุษย์ Human Security นะคะ ซึ่งบอกไว้ระบุไว้ตั้งแต่ในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ ที่บอกว่าในของ ยู เอ็น ดี พี นะคะ บอกว่ามนุษย์ทุกคนจะต้องอยู่โดยปราศจากหรือว่าปลอดจากความกลัว และสองก็คือปลอดจากความขาดแคลนความต้องการนะคะ ตรงนี้เป็นทิ้งท้ายว่าทำไมเราถึงหันมาดูในเรื่องของผู้ลี้ภัยหรือว่าผู้พลัดถิ่น หรือว่าแม้กระทั่งแรงงานต่างด้าว ทั้งที่จดทะเบียนแล้วไม่จดทะเบียนแล้ว หรือบางคนเคยได้ยินคำกล่าวไว้ว่า หลังจากที่ฟังข่าวเนี่ยให้ต่างชาติเข้ามา ให้แรงงานต่างด้าวเข้ามา แล้วก็มาทำลายคนในประเทศ ทั้งๆที่ว่าคนในประเทศเนี่ยขาดโอกาส ด้อยโอกาสยังไม่ได้รับการศึกษา เราก็จะมองว่าทำไมเราไม่ช่วยคนกลุ่มนี้ก่อน ก่อนที่จะไปดูแลผู้ที่พลัดถิ่นเข้ามา หรือว่าผู้ที่ย้ายถิ่นเข้ามา หรือว่าเป็นแรงงานที่เข้ามา แต่นี่ก็เหมือนที่อาจารย์วิทย์ได้พูดไปแล้วว่า จริงๆก็คือเราไม่ควรจะผลักไสหรือว่าขับไล่คนที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือว่าปล่อยให้เขาไปตายต่อหน้าเราได้นะคะ ตรงนี้ โอเคนะคะ ค่ะ
โอเค ขอบคุณอาจารย์กัลยา เดี๋ยวพอผมจะเปิดเวทีให้ทุกคนสองแลกเปลี่ยนกัน แล้วพอทุกคนแลกเปลี่ยนเสร็จผมเนี่ยจะสรุปประเด็นอีกครั้งหนึ่งสั้นๆประมาณห้านาทีนะครับผม โอเค ของอาจารย์กัลยา